อ่าสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตูดชาร์จกันอีกแล้วนะครับโอ้โหอาการยอดฮิตมาก ยอดฮิตติดชาร์จติดอันดับเหตุผลเพราะว่า เขาใช้งานทุกวันนะครับโดนเสียบตูดอยู่ทุกวันทุกวันนะครับโอ้โหมันเลยต้อง เปลี่ยนตูดกันบ้างนะครับ นี่ มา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 ลุยกันต่อนะครับอย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง Facebook ทาง YouTube ก็แล้วแต่นะครับถ้าเจอเสียงแบบนี้ นะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วย เราก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับในการซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือพระเครื่องก็แล้วแต่นะครับมา เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ในหลายๆคลิป รู้กันแล้วนะครับว่า อันดับแรกต้องทำเยี่ยงไร นะครับนะ ทำซ้ำๆซากๆนะครับเราจะได้หัดฝีมือตัวเราไปในตัว นะครับทำซ้ำๆซากๆจะได้หัดฝีมือเราไปในตัวนะครับผม ภาพ อาจจะแตกเนาะแต่ว่าก็ ผมจะ ใส่รายละเอียดในการพูดนะครับขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับดูดครับดูด ดูดลงไปครับ ไม่ต้องร้องร่ำทำเพลงนะครับ ดูดครับ ในกรณีที่เรา ไม่มีลวดซับตะกั่ว นะครับเราจะใช้ลมร้อนทำก็ได้นะครับมันก็ไม่ใช่มีความผิดอะไรมากมาย นะครับแต่ถ้าจะเอางานเนี้ยบเรียบร้อย ก็ต้องเลือกทางเดินแบบนี้ นะครับ ถ้าเราสังเกตตูดชาร์จเก่านะครับเห็นไหมครับ เขี้ยวเนี่ยมันจะ ไม่ได้อยู่กึ่งกลางมันอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นเทคนิคเราก็เหมือนเดิมนะครับใช้วิธีการ เกตูดชาร์จเหมือนเดิมนะครับ มาเลือกตูดชาร์จมาสักหนึ่ง ชิ้นนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตูดชาร์จตรงนี้ มันไม่ลงนะครับ ใส่ยังไงมันก็ไม่ลงนะครับนี่เพราะฉะนั้น สูตรเดิมนะครับสูตรเดิมตัดเลยครับตัดขาออกนะครับตัดขาออกครับ ทำให้เห็นกันจะๆเลยนะครับว่าเราตัดขา ตัดขาทิ้งเลยนะครับตัดขาทิ้งไปเลย นะครับ อ่ะ เมื่อเราตัดขาทิ้งไปแล้วนะครับเราก็ต้องมาตัดเขี้ยวทองแดงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันยาวเกินไป นะครับขออนุญาตนะครับนี่ตัดเลยครับตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะครับอืม นะครับ เมื่อเราตัดขาดแล้วนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคนละรุ่นนะครับเหมือนกันเลยนะครับกับคลิป ที่ผ่านๆมานะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่เอาขาแรกให้อยู่ก่อนนะครับขาแรกให้อยู่ก่อน แตะลงไปแล้วเรามาดูว่ามันตรงหรือเปล่า นะครับถ้าไม่ตรงเราก็มาขยับเขยื้อนได้นะครับอ่า เมื่อตรงแล้วนะครับ จัดสิครับรออะไร โปะไปทุกๆขาเลยครับทีนี้ โปะตะกั่วเข้าไป นะครับ มาดูกัน เมื่อโปะลงไปแล้วนะครับเราก็จัดการตกแต่ง นะครับตกแต่งไอ้ connector นะครับกดทองแดงลงไป กดทองแดงลงไปเลยครับ ใช้น้ำยาฟักเป็นตัวประสานครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เอาตะกั่วจี้ลงไปเลยครับ ใน connector ขาแต่ละขานะครับมันจะติดเดี๋ยวเราก็ดูดออกได้นะครับเพราะว่าเรามีลวดซับตะกั่วอยู่ นะครับในกรณีที่มันติดเยอะแยะเป็นตุ่มเป็นก้อนนะครับใช้หัวแรงเรานี่แหละครับซับลงไป นะครับ ซับลงไปให้มันแยกออกจากกัน นะครับมาเอามาชมกัน โอเคขออนุญาตส่องแป๊บนะครับ ก็ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดครบทุกขาเพราะฉะนั้นอัดน้ำยาฟักลงไปอีกครับ จัดหนักครับรอบนี้ ในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่อง นะครับเราก็ต้องมีความจำเป็นที่จะจัดหนักนะครับเพิ่มตะกั่วลงให้เยอะนะครับเขาใช้แค่สองขานะครับสองขา หัวกับท้ายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ถ้าเชื่อมกันแล้วก็เชื่อมให้หมดเชื่อมเชื่อมให้หมดนะครับขาตรงกลางเนี่ยมันวัดอุณหภูมิกับเป็น ยู เอส บี นะครับ โอเค เรียบร้อยครับทำความสะอาด นะครับทำความสะอาด ขั้นตอนต่อไปครับมาเรามา test ดูกัน นะครับ test ดูกันเป็น Infinix นะครับเป็น Infinix ขั้นตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับเพื่อกันพลาดเราต้องเสียบ ชาร์จก่อนนะครับสมาชิกทุกท่านเสียบชาร์จก่อนนะครับ นะเรามาเสียบกันดู นะครับปุ๊บปั๊บรับเงินหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ แน่ เรียบร้อยนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ จบการเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับแบบไม่ตรงรุ่น นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ